สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บครับ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆครับ ใน episode นี้ครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของเหตุการณ์ Auto Lockdown เกิดขึ้นอีกครั้ง แล้วเราจะทำอย่างไรดีนะครับ ในตอนต้นปีนะครับ เราก็คิดว่าการระบาดคลัสเตอร์ครั้งใหญ่ของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็เป็นการระบาดที่ใหญ่มากแล้วนะครับ แต่ในรอบนี้เนี่ยดูแล้วคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านั้นเลย เพราะว่าการควบคุมพื้นที่มันทำไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยต่างคนต่างไปนะครับผม แล้วก็กระจายไปหลายๆจังหวัดแล้วด้วยนะครับ ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยถึงแม้รัฐจะไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์นะครับ แต่ก็เหมือนล็อกดาวน์อยู่ดี เพราะว่าคนเนี่ยไม่กล้าออกไปไหนแล้วนะครับ อย่างเช่นคนเนี่ยไม่กล้าไปเที่ยว ไม่กล้าไปเดินไหนตอนไหนนะครับ แล้วก็ไม่กล้าออกไปซื้อของนะครับ การขายของแบบ local แบบเดิมนะครับ ที่มีหน้าร้านและคิดว่าจะมีคนเดินผ่านมาเนี่ย ก็ขายไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วเราจะทำยังไงกันดีนะใน episode นี้เราก็จะมาคุยกันนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย ตั้งแต่รอบแรกๆแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการสั่งปิดโรงเรียนไปนะครับ เราก็ต้องปิดตามนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็วุ่นวายมากเลยนะครับ เพราะว่าต้องเลื่อนคิวการสอนไปทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนั้นถ้าพูดถึงนะครับ เรียกว่าเครียดมากเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เหมือนนักธุรกิจทุกท่านนะครับ แม้โรงเรียนปิดไปทั้งโรงเรียนนะครับ มันก็ต้องเครียดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องกลับมาคิดครับว่าแล้วเราจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรนะครับ ผมก็เลยตกผลึกได้แนวคิดมาสี่ข้อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับ อ่า อย่างข้อแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราต้องหยุดทุกอย่างปุ๊บ เวลาเราก็มีมากขึ้นแล้ว แล้วเราจะทำยังไงดีนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าต้นทุนคนเรานะครับไม่เท่ากันนะครับ คนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้มีต้นทุนมากนะครับ อย่างเช่นอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้มีต้นทุนมากเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะครับ เราก็เลยอยากแนะนำให้ใช้เวลาตรงนี้เนี่ยพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ว่าด้านไหนก็ได้ที่เราอยากทำนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากเขียนโปรแกรมเก่ง เราก็ต้องอ่านหนังสือเรื่องของการเขียนโปรแกรม ในช่วงนั้นนะครับ ผมก็ฝึกเขียนโปรแกรมภาษาใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ได้ภาษาหนึ่งนะครับ แล้วก็ทดลองใช้ดูนะ ดูว่ามัน work หรือไม่ work นะครับ ก็ลองทำไปนะครับ การพัฒนาตัวเองเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ พอเราได้จับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบเนี่ย เราก็จะมีความสุขกับมันด้วยนะครับ แล้วถ้าเราจับในสิ่งที่เราชอบแล้วนำมาทำมาหากินได้ด้วย อันนั้นสุดยอดไปเลยนะครับ เราก็ยังมีความสุขมากกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราชอบ เราถึงจะพัฒนาไปทางนั้นได้นะครับ เราอาจจะพัฒนาตัวเองในสิ่งที่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าธุรกิจของเราออฟไลน์อยู่ เราจะเพิ่ม skill อะไรหรือความสามารถอะไรออนไลน์ได้บ้างนะครับ อย่างเช่นเราเคยลงโฆษณา Facebook ไหม เรามาลองดูวันละ ห้าสิบ บาท ลองดูดีไหม หรือว่าเราเคยทำเว็บไซต์หรือยัง ถ้ายังไม่เคยทำก็เริ่มทำได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีวิดีโอการสอนเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ข้อที่หนึ่งคือการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับส่วนข้อที่สองนะครับเรามาคิดทบทวนว่าที่ผ่านมาเนี่ยอะไรดีหรืออะไรไม่ดีสำหรับเรานะครับและที่สำคัญที่สุดอะไรที่เราไม่ควรทำและควรจะเลิกทำนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับไอสิ่งที่ควรทำมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องมองสิ่งนี้ครับสิ่งที่เราไม่ควรทำหรือควรเลิกทำเนี่ยอันนี้สำคัญมากเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยแล้วมันไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ควรเลิกทำซะนะครับตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะเลิกทำได้ยังไงเพราะว่ามันอาจจะหาเงินได้นะครับแบบนี้เราก็ต้องชั่งน้ำหนักดูว่าถ้าเราเลิกทำสิ่งนี้แล้วไปทำสิ่งใหม่อันนั้นมันจะดีกว่าหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเลิกทำสิ่งนี้เนี่ยแล้วเวลาที่เหลือเพิ่มเติมเราเอาไปพัฒนาตัวเองดีไหมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะเติมเฉพาะสิ่งที่ควรทำลงไปแต่ว่าไม่ได้ตัดอะไรออกไปเลยนะครับในขณะที่เวลามีเท่าเดิมแล้วมันจะทำสำเร็จได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็ฝากคิดไว้ด้วยนะครับอะไรที่เราควรเลิกทำอันนี้สำคัญมากยังเน้นย้ำนะครับสำหรับในข้อสองนะครับแล้วสำหรับข้อที่สามครับ ตอนนี้นะครับถ้าเป็นภาคธุรกิจเนี่ยการออนไลน์นะคือไฟบังคับแล้วนะครับอย่างตอนต้นพอดแคสต์ผมได้พูดเอาไว้ว่าการขายของแบบ local ที่คนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยตอนนี้มันทำยากมากแล้วนะครับเพราะว่าคนไม่เดินนะครับเราจะทำไงดีนะครับก็ต้องทำออนไลน์ขึ้นมานะครับถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยก็ต้องลงแล้วนะครับ Grab ลง ไลน์ แมน นะลง Food Panda ไปนะครับลองดูก่อนนะครับไม่ลองไม่รู้แต่อย่างน้อยอาจจะมีลูกค้าเข้ามาก็ได้นะครับหรือธุรกิจ retail เนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มฝึกการลงโฆษณาละเริ่มฝึก skill ออนไลน์นะครับผมฝึกทำเข้าไปมันจะได้มีช่องทางนะครับหรือว่า channel ต่างๆที่เราสามารถขายได้เพิ่มนะครับจากตอนนี้ที่ไม่มีคนเดินและพอคนมามุ่งมาออนไลน์เนี่ย traffic ในออนไลน์มันเยอะขึ้นไปด้วยนะครับเดิมเนี่ยคนเดินถนนใช่ไหมครับผมสมมติว่ามีคนเดินถนนสิบคนณวันนี้เนี่ยเหลือคนเดินถนนอยู่สองคน แปดคนนะครับอาจจะไปช็อปออนไลน์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น traffic ออนไลน์เนี่ยเพิ่มอยู่แล้วแต่มันคงไม่ได้เพิ่มเป็นเส้นตรงแบบนั้นนะครับแต่มันเพิ่มแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจให้ออนไลน์ตอนนี้สำคัญมากเราเริ่มจากอะไรที่มันต้นทุนน้อยๆก่อนนะครับแต่ว่าทำให้ได้ผลก่อนแล้วเราค่อยลงทุนเพิ่มนะครับเพราะว่าธุรกิจออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยมันยังต้องสะสมขุมพลังอีกนะครับผมมันไม่ใช่ว่าทำออนไลน์ปุ๊บแล้วมันจะปังตุ้มเดียวเมื่อไหร่นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยการทำออนไลน์ก็พูดตรงๆนะครับคู่แข่งมันก็เยอะนะครับพอคู่แข่งเยอะการลงโฆษณาไปนะครับบางทีอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างเพราะว่าต้องไปแย่งกับคู่แข่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีที่ต้นทุนน้อยๆนะครับแต่ว่าได้ผลไว้ก่อนพอพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงแล้วเราค่อยทุ่มเทเงินทุนลงไปตรงนั้นอันนั้นก็ยังไม่สายนะครับแต่บังคับก็คือเราต้องออนไลน์แล้วนะครับแล้วนี่ก็เป็นข้อที่สามครับก็คือไฟบังคับให้ออนไลน์นั่นเองนะครับแล้วก็ในข้อที่สี่ครับ ตอนนี้นะครับเป็นโอกาสที่เราจะทดสอบธุรกิจใหม่นะครับหรือว่าทดสอบเกณฑ์ใหม่ว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะครับในช่วงที่เวลานี้แล้วนะครับถ้าเราทำตอนนี้แล้วมันขายได้นะครับตอนที่เศรษฐกิจฟื้นกลับมาเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับแต่ก็ยกเว้นธุรกิจบางประเภทนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่ขึ้นอยู่กับโรคระบาดเนี่ยอย่างเช่นธุรกิจการขายหน้ากากขายเจลล้างมืออะไรพวกนี้ตอนนี้มันอาจจะขายดีนะครับแต่ในภายภาคหน้าเนี่ยเราไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่จะทดสอบก็ต้องเป็นธุรกิจแบบ long tail นะที่มีความเป็นไปได้ในระยะยาวนะครับอ่าหรืออาจจะเปลี่ยนโมเดลธุรกิจใหม่นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าเราขายของชิ้นหนึ่งนะครับอ่ะสมมติขายสบู่ก้อนหนึ่งก็ได้นะครับตอนนี้เราขายสมมุติว่าสิบบาทนะครับเราจะเปลี่ยนโมเดลว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราเนี่ยขายที่ยี่สิบบาทแต่เราใส่อะไรไปเพิ่มดีไหมแล้วคนจะซื้อไหมอะไรอย่างนี้นะครับลองดูนะครับลองดูว่าการเพิ่มราคาหรือว่าการเปลี่ยนส่วนผสมหรือว่าการเปลี่ยนโมเดลเนี่ยเราจะทำได้ไหมนะครับผมพอทำได้ถ้าเกิดว่าตอนนี้ขายได้นะตอนเศรษฐกิจที่กลับมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วครับรับรองว่าขายได้แน่นอนนะครับอันนี้เราก็ทดลองได้เลยนะครับเป็นโอกาสของเราซึ่งผมเองก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับมันไม่รู้ว่าอะไรที่มันจะปังจริงๆหรืออะไรที่จะแป๊กนะครับถ้าเราไม่ลองเราจะไม่รู้เลยนะครับสำหรับโอกาสที่เราสามารถที่จะคิดขึ้นมาได้นะครับลองดูครับและนี้ก็เป็นสี่ข้อนะครับที่ผมเนี่ยคิดมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแต่ก็ยังไม่ได้พูดนะครับผมเพราะว่าไม่นึกว่ามันจะมีอีกรอบนะครับผมแล้วถ้าท่านไหนนะครับต้องการมาคุยกันนะก็คุยกันได้เลยนะครับที่คอมเมนต์ข้างใต้ YouTube วิดีโอหรือถ้าต้องการติดตามพอดแคสต์ของเราก็ติดตามได้ที่ Spotify Apple Podcast หรือว่า iTunes Podcast ได้เลยนะครับเข้าไปที่แพลตฟอร์มแล้วก็พิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บครับก็กดติดตามได้เลยนะครับแล้วถ้าท่านไหนต้องการติดตามผ่าน YouTube ก็กด Subscribe ไว้ได้เลยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีพอดแคสต์ episode ใหม่ๆออกมาเราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับใน episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ